สิ่งที่เราเห็นกันอยู่แล้วคือจะมีทีวี มี Bluetooth Speaker มีหูฟังต่างๆ มี Home Security มีเซ็นเซอร์ มี Door Lock สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยถูกใช้กันอย่างกว้างขวางมากขึ้น แต่ยัง limit และจำกัดอยู่ในกลุ่มเฉพาะกลุ่มคนเท่านั้น ถ้าเป็นในยุคก่อนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมาดูฐานข้อมูลแล้วมานับเวลา พอถึงเวลาก็จะมี call center ที่โทรไปในความเป็นเทคโนโลยีกับ IoT นี่แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเฝ้าแบบนั้นแล้ว ระบบคอมพิวเตอร์หรือ AI ของเราก็จะทำงานให้กับเราแล้วมาบอกถึงว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเข้าถึงลูกค้า หรือว่าลูกค้าจะสามารถติดตามหาเราก็เป็นความง่ายดายครับ สวัสดีครับ ทอมมี่ครับ วรานนท์ คงปฏิมากรครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SABUY Connext Tech จำกัดมหาชนครับ หากเราจะพูดถึง Home IoT ปัจจุบันสถานการณ์ในประเทศไทยต้องบอกว่าเราอยู่ในยุคเริ่มต้น แต่เรามีศักยภาพมาก ๆ เพราะว่าเมืองเรากำลังขยาย แล้วก็ระดับรายได้ของผู้คนเนี่ยกำลังเพิ่มมาเป็นอยู่ใน medium ไปจนถึง High Income มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่เราก็ยังมีความท้าทาย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ IoT หรือ Home IoT เนี่ยยังมีราคาสูงอยู่ แล้วก็ยังมีgap เรื่องของความเข้าใจของผู้คน ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องของการใช้งาน อาจจะไม่ตระหนักถึงด้วยว่าแบบจะจริง ๆ จะได้ประโยชน์อะไรจากการใช้ Home IoT ต่างๆ เหล่านั้น อันนี้คือเป็นโจทย์ที่จริง ๆ เราก็คงจะต้องหาทางยกระดับผู้คนและสร้างความเข้าใจ ในขณะที่ก็จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งให้ความสนใจ IoT มากขึ้น สิ่งที่เราเห็นกันอยู่แล้วคือจะมีทีวี มี Bluetooth Speaker มีหูฟังต่างๆ มี Home Security มีเซ็นเซอร์ มี Door Lock สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยถูกใช้กันอย่างกว้างขวางมากขึ้น แต่ยัง limit และจำกัดอยู่ในกลุ่มเฉพาะกลุ่มคนเท่านั้น พูดถึงโอกาสก็จะมีตัวเลขทาง Frost Sullivan เนี่ยทำตัวเลขให้กับทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ บอกว่าจากปี 2021 มาปี 2022 เนี่ยเรามีการเติบโตในด้านของ IoT สัดส่วนของประเทศไทยเนี่ยโตขึ้นมา 21% นะครับแล้วก็มี awareness ที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆ Infrastructure ก็เป็นเรื่องหนึ่ง 3G เรามาเป็น 5G เรากระโดดมาไกลมากวันนี้มีสถิติที่บอกว่าความเป็น 5G และเป็นอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมในพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยเราเป็นหนึ่งในประเทศที่จริงๆค่อนข้างชั้นนำนะครับว่ามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ แต่ยังมีความแอบมีความท้าทายอยู่ด้วยเรื่องของการที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ออกมามากมายให้กับสังคมเนี่ยยังคงมีความกระจัดกระจายเรื่องของการใช้งานบนแอปพลิเคชันที่มันมีความหลากหลาย เวลาเราหยิบมือถือขึ้นมาเราอาจจะมีหลาย item ที่อยู่ในบ้านเรา แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเปิดหลายแอปพลิเคชันเพื่อที่จะให้เขาทำงานให้เราได้รับความสะดวก ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นโจทย์ที่เรายังต้องทำการบ้านกันอยู่ SABUY Connext Tech หรือ TSR เดิมเนี่ยนะครับเราให้การบริการกับคนในประเทศไทยเนี่ยคนไทยมากว่า 47 ปี ดังนั้นฐานลูกค้าที่เรามีอยู่กว่า 1 ล้านครัวเรือน หรือเป็น 1 ล้านคน กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรายังคงต้องใช้ความถนัดและความแข็งแรงของเราในการที่จะติดต่อสื่อสารเพื่อที่จะนำเสนอขายผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ต้องบอกว่ามีโอกาสมากมาย การเอา IoT เข้ามาใช้อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยต่อยอดทางธุรกิจของเราได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการที่ทันท่วงที การใช้แอปพลิเคชันของผู้บริโภคที่จะสามารถกลับเข้ามาถึงเรา หรือจะมีการเตือนในการให้สัญญาณต่างๆ ของสินค้าที่เราจำหน่ายออกไปที่เป็นรูปแบบของเครื่องกรองน้ำไม่ว่าจะเป็นการเตือนการเปลี่ยนไส้กรอง การถึงกำหนดการให้บริการ สิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยให้บริการกับลูกค้าของเราได้ดีและกว้างและทันเวลามากขึ้น และในขณะเดียวกันการบริการนี้ก็จะถูกยกระดับมากขึ้นด้วยความเป็น IoT เพราะว่าการเก็บข้อมูลและมีแอปพลิเคชัน จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีการทำงานประสานงานกับทีมช่าง หรือคนที่ออกไปให้บริการเนี่ยเพื่อที่จะให้บริการได้อย่างรวดเร็ว และเป็นไปตามคำมั่นสัญญา ในส่วนของการรีแบรนด์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็เป็นเรื่องที่เราคิดกันเป็นอย่างดีว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยน จากคำว่า TSR มาเป็นสบาย Connect Tech จะสังเกตว่ามีคำว่าสบาย มีคำว่า Connect กับมีคำว่า Tech ก็จะแบ่งเป็น 3 หมวด ที่มาที่ไปของการเปลี่ยนชื่อครั้งนี้มีนัยยะตรงที่ว่าเราต้องการที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นเราในภาพที่ 1 คือทันสมัยนะครับเป็นความมีความเป็นเทคโนโลยีมากขึ้นในผลิตภัณฑ์ แล้วก็สินค้าที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยจะมากกว่าเครื่องกรองน้ำและในขณะเดียวกันเราอยู่ในกลุ่มของบริษัทที่ชื่อสบายกรุ๊ปดังนั้นเนี่ยเราก็อยากจะได้รับชื่อของทางกลุ่มของแม่เนี่ยมาทำให้ ผู้คนเนี่ยได้รับทราบและรู้ว่าเราคือเป็นส่วนหนึ่งของสบาย แล้วก็ความเป็นสบายก็จะมีภาพของความเป็นเทคโนโลยีอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็จะ connect ความเป็นเทคโนโลยีไปสู่ผู้คนที่เป็นฐานคอน sumer กว่าล้านครัวเรือนของทาง TSR เดิมที่มีมาเนี่ยทำให้สบาย Connect Tech นะครับก็จะเป็นบริษัทที่จะทำให้ผู้คนได้รู้จักและเข้าใจว่าเราเป็นบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์ทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็เข้าถึงผู้คนได้ง่ายและหลากหลายมากขึ้น เนื่องจากว่าพอเราจำเป็นที่จะต้องนำสิ่งต่างๆ เข้าไปสู่ผู้คนได้มากขึ้นนะครับก็ทำให้เราวางโรดแมพว่าสินค้ากับบริการต่างๆ ของเราจะมีความหลากหลายแบบไหนบ้าง ซึ่งในอดีตเนี่ยเราชำนาญในด้านเครื่องกรองน้ำเรายังคงพัฒนาต่อนะฮะเราคงจะใส่ความเป็น IoT เข้าไปในเครื่องกรองน้ำของเราให้มากรุ่นที่สุดเท่าที่เราจะมากได้ เรายังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ออกมาอีกกว่า 6 ผลิตภัณฑ์หลักๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเครื่องบำบัดน้ำนะครับการทรีทเมนต์ของน้ำที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่ใช่แค่เอามาบริโภค แต่เอามาอุปโภค นะครับไม่ว่าจะเป็นในสายของ Beauty หรือความมั่นใจในเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ยเราก็จะผลิตเครื่องที่เป็น IoT ที่เป็น Water Treatment ออกมาให้ด้วยนั่นคือตัวที่1นะครับตัวที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ แอร์เพราะว่าทุกวันนี้โลกก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะครับโลกไม่มีวันเย็นลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าจะเป็นออฟฟิศสำนักงานหรือสถานประกอบการล้วนแล้วแต่ need Air Conditioner ดังนั้นเราก็เลยอยากจะนำเสนอความเป็น Air Solar เพราะว่าโอกาสนี้ก็จะเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ restaurant หรือเป็นออฟฟิศที่จริงๆแล้ว operate ในช่วงเวลากลางวันก็เรื่องของค่าไฟที่นับวันที่ยิ่งแพงขึ้นเนี่ยก็ คลายกังวลลงไปครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับตัวที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของ Ice Making Machine นะครับก็จะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งแล้วเครื่องทำน้ำแข็งนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทุกวันนี้ บ้านเล็กๆน้อยๆหรือ household เนี่ยก็จะมีเครื่องทำน้ำแข็งแล้วล่ะแต่ว่าในเครื่องทำน้ำแข็งของเราในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับ เกรดภัตตาคารหรือไซส์ที่เป็นภัตตาคารหรือ restaurant ที่ใช้เนี่ยรวมไปถึง household เนี่ยถ้าเราใส่ความเป็น IoT เข้าไปเนี่ยก็จะสามารถบอกและคำนวณค่าต่างๆแล้วก็ speed ของการทำน้ำแข็งได้ด้วยนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราก็มองว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะที่บอกว่าพูดว่าโลกร้อนขนาดไหนแต่ว่าผู้คนก็ยังต้องการความอุ่นสบายในการที่บางช่วงหรือว่าในบางช่วงเวลาของวันก็อยากจะอาบน้ำอุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตเครื่องทำน้ำอุ่นออกมาก็มีตลาดรองรับอยู่เสมอแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นถ้าเกิดเราทำเป็น IoT ด้วยก็ผู้คนก็สามารถวิวได้ว่าวันนี้เราใช้น้ำแบบไหนเราใช้กระแสไฟฟ้าเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงเครื่องฟอกอากาศนะครับวันนี้ PM 2.5 มาตลอดทั้งปีแน่ๆดังนั้นเครื่องฟอกอากาศก็มีความจำเป็นแล้วก็ถ้าเกิดเครื่องฟอกอากาศสามารถบอกได้ถึงค่าของอากาศที่เป็นอยู่แล้วก็เตือนระยะเวลาในการที่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองตัวแผ่นกรองอากาศนี้เราก็น่าจะมีสุขภาพและมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับตัวสุดท้ายก็จะเกาะกระแสกับความเป็นรถยนต์ EV เพราะฉะนั้นรถยนต์ EV 1 คันที่วันนี้แทบจะขายไม่ทันแน่นอน 1 คันจะไม่มีตัวชาร์จอันเดียวแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขอนำเสนอตัวเป็น EV Charger เนี่ยเข้าไปอยู่ให้อยู่ในแต่ละบ้านได้มีโอกาสใช้แล้วก็เราอาจจะออกมาเป็นในเกรดของการที่เป็น sizing ที่จะสามารถทำให้ SME เนี่ยสามารถเอาไปประกอบกิจการในการที่ให้บริการในการชาร์จได้ด้วยในชุมชนที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมด 6 ผลิตภัณฑ์ที่เราจะออกไปนอกเหนือจากความเป็นเครื่องกรองน้ำจากในอดีตนะครับเราก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายออกมาให้แบบนี้เลยครับ ในมุมของกลยุทธ์ที่เรามองไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน 1 คือเราทำ customer centric เราได้พูดถึงเรื่องของแอปพลิเคชันนะตอนแรกๆไปว่ามันเป็นความท้าทายของทุกๆธุรกิจที่ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ยจะมีความ ไม่ unity ในเรื่องของการที่มีแอปใหญ่ในการที่มาครอบทำให้ ผู้บริโภคนี่รู้สึกสะดวกสบายบนการเปิดแอปแอปเดียวใช่ไหมแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเราได้มีการคิดตั้งแต่ต้นน้ำว่าการออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นใน Home IoT ออกมาตั้งแต่เครื่องกรองน้ำแล้วก็ทั้งหมด 6 line item ที่ผมหรือผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดไปเนี่ย เราดีไซน์ตั้งแต่ UX UI แล้วก็แอปพลิเคชันพื้นฐานเพื่อที่คิดให้ครบว่า แอปเดียวจะสามารถ ทำงานร่วมกันกับทุกผลิตภัณฑ์ แล้วก็เปิดขึ้นมาเราก็จะสามารถ view แล้วก็เช็ค status ของการทำงานของทุกๆ device ที่เป็น home device อย่างเงี้ยได้เลยนะครับอันนี้เราก็มีการคิดเอาไว้ถึงขนาดนั้นนะครับ และส่วนของ Data Analytics ที่เราจะมาใช้กับระบบ CRM ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก ถ้าลูกค้า satisfy ถ้าลูกค้าพึงพอใจ ในการบริการหนึ่งในนั้นเนี่ยมันคือมีข้อมูลแล้วก็สามารถเข้าช่วยเหลือ แล้วก็ให้บริการลูกค้าได้ทันท่วงที สิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรามองว่าเราจะสร้างความแตกต่างนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ customer target range ซึ่งเรามีฐานผู้คนที่อยู่ในประเทศเนี่ยต่างระดับชั้นกันค่อนข้างเยอะมาก ผู้คนที่เข้าถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มคนที่อยู่ใน mid and high income level ใช่ไหมครับ ซึ่ง กลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยก็ยังเป็นลูกค้ากลุ่มหลักของเราสำหรับ Home IoT แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีลูกค้าอีกมากมายที่เป็นระดับ below medium income ลงไป แต่เขาเหล่านั้นเนี่ยก็จริง ๆ แล้วก็ต้องเป็นคนที่อยากจะเข้าถึง ความทันสมัย แล้วก็ความสะดวกสบายในชีวิต ดังนั้นเนี่ย ในมุมของสบาย Connect Tech เองเนี่ยเราก็มีบริษัทลูกที่ให้ระบบ Finance แล้วก็บริการสินเชื่อ ที่จะสามารถทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้อย่างง่ายขึ้นและเหมาะสมกับระดับรายได้ของเขาได้ง่ายและมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเขาเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตและความสะดวกสบายไปเช็คเช่นกันกับผู้คนทั่วไปในสังคมได้ และสุดท้ายนี้นะครับก็คงต้องขอฝากบริษัทสบาย Connect Tech นะครับเป็นบริษัทที่จริง ๆ แล้วมีความ ชำนาญและมีความตั้งใจในการที่จะ ทำให้สังคมไทยและผู้คนในประเทศไทยเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านเทคโนโลยีต่างๆ ก็เราจะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากมาย และจะมีความเป็น Home IoT มาให้ผู้คนได้เลือกสรรใช้นะครับบนแอปพลิเคชันที่ครอบคลุม ถ้ายังไงขอ โอกาสให้กับทางบริษัทได้มี เป็นผู้เสนอชีวิตที่ดีขึ้น และก็ชีวิตที่สะดวกขึ้นให้กับผู้คนในสังคมไทยเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ